สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ซึ่งเป็น อี พี ที่ แปดสิบหก วันนี้เราถ่ายทำคลิปไว้วันที่หนึ่งเมษายน เป็นวันแรกของนะคะ เดือนเมษายน เนาะ วันนี้ก็ยังคงเป็น แบ่งปันลูกไม้สวยๆของทางอัญญาบอนสีเอง ลูกไม้ก็คือไม้ที่ยังไม่มีชื่อ เป็นไม้ที่ถูกเพาะมาจากเมล็ด ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้ว เราทำการจัดส่งแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ จัดส่งผ่านพี่ปนไทย เรายังมีขนส่งแฟลต ไว้สำรองให้ในส่วนของเรื่องการจัดส่ง วันนี้ก็ยังคงเป็นลูกไม้กระถางละ สามสิบห้า บาท สามกระถาง หนึ่งร้อย บาท ลูกไม้ทั้งหมดเป็นไม้เมล็ดที่ทางอัญญาบอนสีนะคะ ได้ทำการผสมเพาะแล้วก็ จำหน่ายเอง ทำการผสมจากแม่หลายๆต้น รวมถึงเกสรจากหลายๆต้นนะคะ แต่ละฝักแต่ละเมล็ดเนาะที่เราทำการปลูกแล้วก็เพาะลงกระถาง หน้าตาอาจจะมีความละม้ายคล้ายแม่ที่อุ้มฝัก แต่อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกไม้ในแต่ละต้นแต่ละกระถางนะคะ เราไม่สามารถจำแนกได้ว่าโตขึ้นเด็กๆจะมีลักษณะหน้าตายังไงเนาะ ในส่วนนี้ก็ยังคงเป็นเสน่ห์ที่ คอยให้เราได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา ก่อนการไปดูหน้าไม้ขออนุญาตแจ้งเรื่องค่าจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมากี่กระถางก็ ห้าสิบ บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมากี่กระถางก็ เจ็ดสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มนะคะ จะสั่งมากี่กระถาง เราก็คิดค่าจัดส่งให้แบบเหมาเหมา เราไปดูหน้าไม้นะคะ ที่ทางคุณพ่อค้าได้ทำการคัดเลือกเอาไว้ให้กันเลยจ้า อี พี ที่ แปดสิบหก นะคะ เราใช้หมายเลขสีเขียวในการรันหมายเลข คุณลูกค้าชอบหมายเลขไหนก็ จดหมายเลขโทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้ารบกวนแจ้ง อี พี ที่ทำการรับชม รับชมอยู่นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบหก จะได้เข้าใจตรงกันทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย กระถางนี้กระถางที่หนึ่งจ้า ค่ะ ความสูงของต้นไม้นะคะ ให้ไปเพียง สามสิบห้า บาท สามกระถาง หนึ่งร้อย บาท ในส่วนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะคะ เป็นเม็ดสีม่วงๆอมชมพู ในส่วนนี้ทางอัญญาบอนสีนะคะ ได้โรยเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันเชื้อราแล้วก็ แมลงศัตรูพืช เรายังคงมีจำหน่าย คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อและทำการจัดส่งไปพร้อมกับต้นไม้ได้เลยนะคะ ขนาดที่เห็นอยู่ ก็จะเป็นขนาด สองร้อย กรัมในราคา สี่สิบ บาท ส่วนนี้ก็จะเป็นขนาด ห้าร้อย กรัมนะคะ หรือว่าครึ่งกิโลในราคา หนึ่งร้อย บาท ที่เห็นอยู่นี้เป็นลูกไม้กระถางที่สองนะคะ ก็จะมีบอนกาบติดไปด้วย หมายเลขสองจ้า กระถางที่สามจ้า กระถางที่สี่จ้า หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขหกจ้า กระถางนี้หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขแปดค่ะ ลูกไม้หมายเลขเก้าจ้า หมายเลขสิบค่ะ หมายเลขที่สิบเอ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบสองค่ะ ก็จะเป็นสายหวานนะคะ ตัดกับสายเข้มๆ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามจ้ะ หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่สิบห้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบหกจ้า หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สิบแปดจ้า ลูกไม้หมายเลขที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบจ้า หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสองจ้า หมายเลขที่ยี่สิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่จ้า ก็จะมีนะคะ ใบกลมๆติดด่างๆแบบนี้ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางละสามสิบห้าบาทหมายเลขที่ยี่สิบหกจ้ะ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจ้า ลักษณะเฉดสีนะคะ ทรงใบ ทรงพุ่มหรือว่าฟอร์มกอแบบไหน เลือกเอาที่ คุณลูกค้าชื่นชอบเนาะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ชอบหมายเลขไหนก็จดหมายเลขพร้อมแจ้ง อี พี ที่ แปดสิบหก ให้กับคุณพ่อค้าด้วยนะคะ ให้ไปเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจ้า หมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะ หมายเลขที่สามสิบจ้า หมายเลขที่สามสิบเอ็ดจ้ะ หมายเลขที่สามสิบสองจ้ะ หมายเลขที่สามสิบสามค่ะ หมายเลขที่สามสิบสี่จ้า ลูกไม้สามสิบห้าบาท หมายเลขที่สามสิบห้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบหกจ้า หมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สามสิบแปดจ้า ลูกไม้หมายเลขที่สามสิบเก้า หมายเลขที่สี่สิบจ้ะ หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะ คุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบหน้าไม้ไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะทรงใบเนาะในแต่ละต้นแต่ละกระถางก็จะแตกต่างกันไป เอาที่คุณลูกค้าชื่นชอบเนาะ ชอบหมายเลขไหนก็แจ้งที่คุณพ่อค้า อี พี ที่รับชมอยู่นี้เป็น อี พี ที่แปดสิบหกนะคะ หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดจ้า หมายเลขที่สี่สิบสองจ้ะนะคะ ลักษณะเฉดสีทรงใบแต่ละต้นแต่ละกระถางก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เป็นลูกไม้ที่ยังไม่มีชื่อเป็นบอนสีที่เราได้เพาะมาจากเมล็ด นะคะ ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้ว จัดส่งให้ทั้งกระถาง หมายเลขที่สี่สิบสามจ้ะ หมายเลขที่สี่สิบสี่ค่ะ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบห้าจ้ะ อ๋อ สีขาวๆโทนสว่างสะอาดตาแบบนี้นะคะ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง ลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบห้าจ้า หมายเลขที่สี่สิบหกค่ะ หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สี่สิบแปดจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้ะ ออกใบกลมๆนะคะ ด่างๆเปื่อๆลายปลาคาร์ฟเนาะ ส่วนเฉดสีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเฉดสีนะคะ โทนสีเขียวมีติดด่างๆเปื่อๆเช่นกัน หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้ะ หมายเลขที่ห้าสิบจ้า จะเป็นโทนสีขาวนะคะ สว่างแบบนี้เนาะ อีกต้นเขาก็จะเป็นทรงทรงใบเป็นรูปหัวใจนะคะ กำลังกัดสีมาแล้ว หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบสองจ้ะ หมายเลขที่ห้าสิบสามจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสี่จ้ะ หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้า เป็นทรงใบพัดสีหวานๆกระดูกสีขาวนะคะ ต้นนี้เขาก็จะมีเอกลักษณ์แปลกแล้วก็แตกต่างจากเพื่อนๆนะคะ หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้ะ ลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบหกค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดจ้ะ ลูกไม้ให้ไปเพียงราคากระถางละสามสิบห้าบาท แต่ละกระถางก็จะมีมากกว่าหนึ่งต้น พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดจ้า หมายเลขที่ห้าสิบแปดค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบเก้าจ้า หมายเลขที่หกสิบจ้ะ หมายเลขที่หกสิบเอ็ดจ้า นะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางเนาะก็จะมีทั้งขนาดแล้วก็จำนวน ลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่มที่แตกต่างกันไป นะคะ ชอบกระถางไหนหมายเลขไหนก็จดแล้วก็แจ้งมาที่พ่อค้านะคะ ทั้งหมดเป็นไม้เมล็ด ที่ ทั้งหมดเป็นลูกไม้นะคะ ที่เพาะมาจากเมล็ดยังไม่มีชื่อนะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางแตกกอแตกพุ่มกันมายังไงแม่ค้าก็ทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งแบบนั้นเลยไม่ได้ทำการแยกเด็กๆออกจากกันนะคะ ลูกไม้สามสิบห้าบาทกระถางที่หกสิบเอ็ดจ้า หมายเลขที่หกสิบสองจ้า หมายเลขที่หกสิบสามจ้า กระถางที่หกสิบสี่ ใบกลมๆกระดูกสีเขียวๆ หกสิบสี่จ้า กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบห้าจ้า อีกต้นเขาก็จะเป็นทรงสีแดงนะคะ เป็นทรงใบพัดสวยๆ น่ารักน่ารักเลย กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบหกจ้า ก็จะให้เป็นกอกอพุ่มๆแบบนี้นะคะ หมายเลขที่หกสิบหกจ้า ลูกไม้หมายเลขที่หกสิบเจ็ด หมายเลขที่หกสิบแปดค่ะ หมายเลขที่หกสิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบจ้า กรณีการขนส่งนะคะ ใบล่างเนาะหรือว่าใบเบี้ยก็อาจจะมีเหี่ยวเฉาช้ำน้ำนะคะ คุณลูกค้าได้รับต้นไม้ไปแล้วก็สามารถดึงทิ้งไปได้เลย เป็นธรรมชาติของต้นไม้เนาะบางครั้งเขา ผลิใบใหม่นะคะเขาก็จะสลัดใบเก่าทิ้งนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดตรงแบบนี้ ก็แน่นๆเนาะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางก็จะแตกต่างกันไปเอาที่ชอบนะคะ เอาที่ตรงใจที่จัดเซตสามกระถางหนึ่งร้อยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อไปที่สามกระถางปลูกลงกระถางใหญ่ ได้เลยนะคะ เด็กๆในกระถางนั้นก็จะมีความหลากหลายเฉดสีก็จะนะคะ แตกต่างกันไปเนาะ จะเพิ่มเสน่ห์แล้วก็ รายละเอียดที่สวยงามในแต่ละกระถางมากยิ่งขึ้น ลูกไม้หมายเลขที่เจ็ดสิบสองค่ะ ก็จะเป็นโทนสีเขียวเข้มๆนะคะ อีกทรงหนึ่งก็จะเป็นออกโทนสีขาวเนาะ ก็จะมีแซมเนี่ยค่ะ สีชมพูหวานๆกระดูกสีเขียวเข้มนะคะ ในส่วนของ อี พี ที่แปดสิบหกนี้ทางอัญญาบอนสีก็ต้องขอปิดท้ายกันที่กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่เจ็ดสิบสอง ในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้าก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีจ้า